อันนี้นี่เป็นอีกแผลหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
อันนี้ก็คือแผลที่มันอยู่ข้างๆแผลหลักที่ผมทำจากแผลนู้นแล้วแผลนี้ก็ยังไม่หมดขวดใช่ไหมครับพี่
ยังครับยังเหลือเยอะเลย
เนาะครับเนาะ
ใช้น่าจะได้หลายต้นเลยเนี่ย แต่ตัวนี้ไม่ลึกตัวนี้ไม่ลึกเท่าอีกตัวนะ
มันน่าจะลามมานะครับเนาะ
แผลมันเล็กมากเลยนะไม่สังเกตไม่เห็นเลยอะ
แต่เราเห็นได้เลยนะครับว่ามันเน่านะครับเนาะ
ใช่ครับ
ความต่างของสีมันช้ำแล้วก็เน่าเลย
มีน้ำอยู่ข้างในนี้ด้วย พอเกลี่ยๆดูรู้เลย
ถ้าออกแรงบ้าบอไปหน่อยก็จะพุ่งกระแทกหน้าเหมือนผมเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
<laughs> เราก็จะเอาประมาณนี้ใช่ไหม
ครับเราไม่อยากให้ตัวมีดของเรากดลึกจนมากเกินไป ใช้เวลาทั้งหมด ประมาณ2นาที3นาทีนะครับขูดผ่าฉีด ครับ
โคเตอร์
เขย่าโคเตอร์อย่าลืมหมุนฝาด้วยนะครับ มีคนแซวผมคลิปแรก
อ๋อ
ตอนใส่ชุดน้ำเงินไปฉีดบอกฉีดไม่ออกครับ
โอเคแผลข้างกันเลย
แค่นี้ ยังเหลือเยอะไหมครับพี่
เหลือให้ความรู้สึกนะครับน่าจะประมาณเนี้ย
อ๋อ
ถือว่าเยอะเลยนะ
นะครับผมโอเคครับยังไงวันนี้โค้ช เป็นพรีเซนเตอร์หนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
2 weeks later.
อันนี้ติดตามผลวันที่19นะครับเนาะหลังจากวันนั้นฉีดไปตอนนี้ก็ 2-3 อาทิตย์แล้วเนาะเราเพิ่งผ่านพายุใหญ่กันมานึกว่าจะซึม
คิดว่าจะเปียกเพิ่มไม่เลยแห้งแห้ง
แห้ง
นี่คือบริเวณที่โดนยา จะสังเกตว่าแห้งเลยแห้ง
นี่ครับก็ถือว่ายาแรงมากนะครับ
ยาแรงค่อนข้างแรงเลยนะแห้งแห้งเลยนะ
อันนี้เช็คชัวร์หน่อยครับพี่ได้มาฉีดซ้ำไหมครับ
ไม่ได้ซ้ำเลยครับทีเดียวอยู่
ทีเดียวอยู่
ตั้งแต่วันนั้นเลย
ยาโคเตอร์
โคเตอร์โคเตอร์
นักฆ่าสีชมพูครับ
เยี่ยม
ขอบคุณครับ